สวัสดีครับ สวัสดีผู้ที่ใฝ่หาความรู้ครับมื้อนี้อยากดีดพิณเป็นนะครับต้องเบิ่งล่ะครับนะครับ ฝึกนิ้วครับนะครับ มาถึงมื้อนี้นะจะเป็นมื้อที่ห้าแล้วที่เฮาฝึกเล่นพิณกันนะครับเฮ็ดจังไดครับในมื้อที่ห้าก่อนสิขึ้นเพลงนะครับผมมีแบบฝึกหัดมาให้ฝึกนิ้วนะครับเนาะยกตัวอย่างนะครับ ยกตัวอย่างอ่าโน้ตก็สิมีมีนะครับมีสายหนึ่งมีซอลลาโดนะครับมีนะครับมีนี่สายเปล่ามีซอนลาครับโดสูงโดอืมมีซอนลาโดเห็นปะมีซอนลาโดอ่าบัดนี้พอได้มาแล้วถอยกลับนะครับโดลาซอนมีเห็นปะนะครับอาเล่นกลับไปกลับมาให้มันคล่องนะครับมีซอนลาโดโดลาซอนมีนะครับลาโดเลมีมีเลโดลาเห็นปะพอสายสองนะครับลาโดเลนะพอมีนี่ครับไปเล่นมีสายหนึ่งอ่าลาโดเลมีมีเลโดลานะครับทันปะครับลาโดเลมีมีเลโดลาต่อไปสายสามซอนมีซอนลาเห็นปะนะครับซอนมีซอนลาลาสายสองครับส่วนซอนมีนี่สายสามซอนมีซอนลานะครับเอ้ามันจะมีอยู่สามแบบที่เราจะต้องฝึกอ่าเริ่มสิเดินทำนองหรือว่าเริ่มสิอ่าเล่นเป็นลายเพลงนะครับแต่ว่ามันบ่ทันขึ้นเพลงเอาแบบฝึกหัดไปก่อนนะครับสามแบบนะครับแบบที่หนึ่งนะครับแบบที่หนึ่งมีซอนลาโดโดลาซอนมีแบบที่หนึ่งอ่าแบบที่สองลาโดเลมีมีเลโดลาส่วนแบบที่สามซอนมีซอนลานะครับซอนมีซอนลาอ่ะวันนี้นะครับลองเล่นสามแบบต่อเนื่องกันนะมันก็สิเป็นมีมีซอนลาโดโดลาซอนมีลาโดเลมี มี เร โด ลา ซอน มี ซอล ลา เห็นบ่ นะครับซอนมีซอลลา เนี่ยนะครับให้เราฝึกสามแบบนี้ให้คล่องก่อนแล้วเราจังไปมือที่หกผมสิพาขึ้นเพลงมือเดียวจบเลยมือที่หกนะครับง่ายๆบ่ยากนะครับเนาะฝากไว้สำหรับผู้ใดเอออยากเรียนพิณหรือว่าผู้ใดอยากได้พิณงามๆอยากได้อุปกรณ์เสริมเป็นเอฟเฟกต์ยาวพิณ เอ พี ดับเบิลยู นะครับพี่น้องเขาสามารถทักบ้านเขียวได้บ้านเขียวของผมนะครับศูนย์ แปด เจ็ด เก้า สาม สอง สอง เจ็ด หนึ่ง เจ็ดนะครับบ้านเขียวครับศูนย์ แปด เจ็ด เก้า สาม สอง สอง เจ็ด หนึ่ง เจ็ด พอกันเมื่อหน้าสำหรับมื้อนี้สวัสดีครับ